ดูความแรงของน้ำนะครับ ถ้าเกิดตัวแผงโซลาร์เซลล์รับแดดจัดๆนะครับ อันนี้ผมไม่กล้าเอาน้ำออกมาเพราะว่าน้ำจะพุ่งออกมาแรงมากนะครับ วนอยู่ในด้านในนะครับ ลองดูนะครับ ถือว่าแรงมากครับ เนี่ยครับ น้ำหมดแล้วครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน เอ็ก เอ็ม แอล Solar นะครับจะมารีวิวตัวชุดปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้เป็นชุดปั๊ม สิบสอง โวลต์นะครับมาพร้อมตัวแผงขนาด ห้าสิบ วัตต์นะครับเป็นแผงขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับแผงตัวนี้นะครับทนแดดทนฝนเคลือบด้วยกระจกนิรภัยอย่างดีเฟรมเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวชุดปั๊มนะครับเป็นชุดปั๊ม ดี ซี ใช้ต่อกับตัวสายยางขนาด หนึ่ง นิ้วได้เลยนะครับแล้วดูดจากบ่อน้ำขึ้นมารดน้ำต้นไม้นะครับหรือว่าปั๊มน้ำก็ได้นะครับตัวปั๊มเขานะครับจะเป็นปั๊มดูดทางแนวดิ่งนะครับสูงได้ถึง สี่ เมตร แล้วก็กระแสการดูดนะครับอยู่ที่ สี่พัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับการต่อกระแสไฟฟ้านะครับจะต่อด้านหลังกับตัวแผงโซลาร์เซลล์ที่ให้ในชุดนะครับจะเป็นสายสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับสีน้ำเงินจะเป็นกระแสไฟฟ้าที่เป็นขั้วลบนะครับสีแดงจะเป็นขั้วบวกนะครับต่อลักษณะนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปสั้นๆสอนวิธีการต่อด้วยนะครับแค่ปอกสายไฟแล้วก็ปิดกล่องสีดำตรงนี้เท่านั้นเองเดี๋ยวเรามาดู ตัวความแรงของตัวชุดปั๊มนี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะจุ่มลงไปในน้ำนะครับก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดตัวปั๊มเนี่ยทำความสะอาดก็สามารถอถอดเขี้ยวตรงนี้ออกได้นะครับ ทำความสะอาดง่ายใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ไม่มีแบตเตอรี่ดังนั้นตัวปั๊มเขาจะทำงานระบบ ดี ซี ตัวปั๊มนะครับทำงานเฉพาะช่วงกลางวัน สี่ถึงหก ชั่วโมงขึ้นอยู่กับความแรงของแสงแดดด้วยนะครับในแต่ละวันเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ผมหงายตัวแผงเพื่อรับแสงนะครับสังเกตนะครับมีลมออกมาที่ตัวปั๊มนะครับค่อนข้างแรงเดี๋ยวเราจะจุ่มลงไปในน้ำนะครับ ลูกค้าสามารถเอาไปใส่ในบ่อน้ำได้เลยนะครับเราก็จะต่อกับตัวสายยางตรงนี้นะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ดูดแนวดิ่งได้ถึงสี่เมตรนะครับแล้วก็ ใช้งานง่ายมากๆเราเอาแผงเนี่ยไปรับแสงแดดนะครับตัวปั๊มเราจะติดตั้งในที่ร่มก็ได้กลางแจ้งก็ได้แช่ลงไปในน้ำได้เลยนะครับ ความแรงของน้ำค่อนข้างแรงนะครับถ้าเกิดเทียบกับตัวเส้นผ่านศูนย์กลางของสายยางนะครับผม โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับติดต่อสั่งซื้อตัวชุดปั๊มนะครับเป็นปั๊ม ดี ซี สิบสอง โวลต์พร้อมแผงโซลาร์เซลล์ ห้าสิบ วัตต์สามารถติดต่อ เอ็ก เอ็ม แอล Solar ได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ